ดีครับทุกคนพาเพื่อนๆมายามบังลันดักปลาไหลเบิงว่ามื้อนี้เขาจะมีจักโตบ่มื้อนี้มาฮอดหลังแรกแล้วทุกคนเห็นบ่หลังแรกอยู่นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตวางโทรศัพท์เดี๋ยวยกบังลันก่อนเด้อว่าเขาจะติดบ่ ติดอยู่ทุกคนติดอยู่ติดอยู่ เดี๋ยวผมไปเทให้เพื่อนๆได้เบิ่ง อุ้ย สองตัวทุกคน ได้สองตัวหมานอยู่หมานอยู่ ได้สองตัว ถือว่าหมานอยู่ทุกคนพุ่น พุ่น สองตัวทุกคน เดี๋ยวรุ่นอันต่อไปนำกันทุกคน เดี๋ยวรุ่นอันต่อไปนำกัน ผมขออนุญาตพายเรือกันเนอะ อุ้ย พายเรือยามนี่ก็ทุลักทุเลคือกันนะทุกคน อันที่สองหอดละทุกคน อันที่สองหอดละแล้วผมขออยากยกกันนะ อันที่สองก็ติดอยู่ทุกคน ติดอยู่ติดอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้กันเด้อ อู้อันที่สองก็สองตัวอุ้ยสอง อุ้ย ก็ดื้อแฮงทุกคนอันที่สองก็สองตัวอีกคุณ เป็นสี่ตัวแล้ว แต่ตัวบ่ใหญ่วันใดทุกคนบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาไปปล่อยเขาไว้บ่อทุกคน อันที่สองก็ได้สองตัวอีกแล้ว อันที่สามทุกคนฮอดแล้วทุกคนนี่ สงสัยบ่ติดเด้ออันที่สามนี่ทุกคน คือเบิ่งเขาเงียบๆอยู่ ขออนุญาต บ่ติดอีหลีเลยทุกคน อันที่สามบ่ติด บ่ติดก็บ่เป็นหยังทุกคน อันที่สามบ่ติดทุกคนเดี๋ยวลุ้นอันที่สี่อันสุดท้ายทุกคน โอ้ย เธอมาติดกันอีก โอ้ย ตายละ เธอมาของกัน รุ่นอันสุดท้ายนำกันทุกคน ฮอดแล้วทุกคนอันสุดท้าย ฮอดแล้วทุกคนอันสุดท้ายว่าเขาจะมานบ่ อันที่สามบ่ติดเลย เราเบิ่งอันสุดท้ายอันที่สี่นี่ว่าเขาจะมานบ่ อุ้ย ติดบ่วะ อุ้ย บ่ติดงาพังทุกคน งาหลบพังอู้มันคือเก่งแต่มันดันออกมาได้ทุกคน ตาย อู้ดันงาหลบพังเลย บ้า ดันงาหลบพังเลย เก่งคักแต่ บ่ติดทุกคน ก็ดันงาหลบพังเลย โอ้ โอ้สรุปแล้วได้สี่ตัว สี่ตัวก็เอาแล้ววะ ได้ซ้ำนี่ละทุกคน โอ้ยคือเก่งแต่งังดันงาหลอบพังเลยทุกคน ได้ซ้ำนี่ก็เอาละไปปล่อยบ่อทุกคนได้สี่โต โอ้ยดันงาหลอบพังเลยตาเสียดาย สงสัยจะติดหลายโตอยู่สั่นแค่นี้เด้อหวัดดีครับ